ธนาคารออมสินนะครับได้ประกาศออกมาว่าจะแจกเงิน 500 บาทให้กับสมาชิกของคนที่ เป็นสมาชิกของธนาคารออมสินนะครับในช่วงสิ้นปีนี้นะใครที่อยากได้เงิน 500 บาทไปแบบฟรีๆเนี่ยถึงแม้มันจะดูน้อยนะครับทุกคนแต่ว่ามันเงินได้มาฟรีเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าทำอย่างไรบ้างในคลิปนี้นะเราถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าของธนาคารออมสินเนี่ยเราจะได้มีการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมไปรับชมข้อมูลกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านครับแน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ธนาคารออมสินเนี่ยมีแคมเปญออกมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคมเปญเด็กแรกเกิดอะไรเงี้ยนะฮะก็ได้รับเงินขวัญถุง500 บาทนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ108 ปีของธนาคารออมสินนะครับผมที่เขาเนี่ยได้ก่อตั้งโอ้โหยาวนานมากนะครับมาอยู่ในประเทศไทยยาวนานมากเลยทีเดียวแล้วแคมเปญของเขาเนี่ยนะไม่ได้แจกแค่เด็กแรกเกิดเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเป็นสมาชิกของธนาคารออมสินอยู่แล้วนะครับผมก็มีสิทธิ์ได้รับเงินนะ500 บาทนะแต่ว่าเราต้องแจ้งความประสงค์นะครับผมภายในวันที่31 ธันวาคม 2564 นะครับถ้าท่านผู้ชมไปติดต่อกับธนาคารนะก็จะได้รับเงินในส่วนนี้500 บาทนะฮะกันแบบฟรีๆเลยถึงแม้จะดูน้อยก็ตามแต่นะครับผมหรือ อีกทางหนึ่งถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ซึ่ง MyMo เป็นแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการทำธุรกรรมของธนาคารออมสินอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าใครที่เป็นสมาชิกเนี่ยน่าจะมี ติดต่อสอบถามพนักงานนะครับในแอป MyMo เกี่ยวเรื่องของการรับเงินฟรีเนี่ยนะครับ500 บาทฉลองครบรอบ108 ปีธนาคารออมสินนะครับติดต่อไปแล้วเดี๋ยวทางธนาคารเขาจะบอกอีกทีนะครับว่าให้มีการทำอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าได้ฟรีนะฟรีก็คือต้องฟรีนะ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของธนาคารออมสินล่ะทำอย่างไรดี ก็ต้องตอบตามตรงว่าถ้าท่านผู้ชมไปเปิดบัญชีในช่วงนี้นะฮะมันจะได้ ของ ที่เขาแจกให้มาด้วยอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็น กระปุกออมสินของธนาคารออมสินนะครับครบรอบ108 ปีนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดบัญชีเกิน500 บาทนะครับผมก็จะได้รับกระปุกออมสินฟรีๆนะครับผมแล้วก็รอรับเงินอีก500 บาทได้เลยนะครับผมก็เป็นแคมเปญที่น่าสนใจนะถึงแม้มันจะเล็กน้อยแต่เขาก็มาแจกฟรีนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรดีๆเพิ่มเติมอีกขวัญใจชาวบ้านจะนำมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับผมโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับขวัญใจชาวบ้านนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ